ดิฉันจะได้แบบรู้สึกแบบมัน
<laughs> ครับ
วิจิตรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นหัวอันนั้นเหมือนหัวโขนจริงๆเลยที่เป็นทศกัณฐ์คุณผู้ชมค่ะ
อ่ะ
คุณผู้ชม
สาธิตสักนิดนึงเอาตรงเนี่ยค่ะตรงนี้คุณทำเล่นยังไงดิฉันเริ่มไปตรงนี้
อ๋อให้สาธิตการประกอบ
เดี๋ยว
ถูกไหมเนี่ยถูกหรือผิด
มันจะสลับนิดๆหน่อยๆนะครับ
เอาเหรอเอาเหรอผิด
<laughs> คืออันถ้าในแง่งอย่างนี้ต้องไว้ข้างในนะครับ
อปติโต
เดี๋ยวเอาสลับกันได้ครับ
อ่ะ
คุณผู้ชมการประกอบอย่างเงี้ยทำให้นึกถึงตอนเด็กๆนะ
เดี๋ยวลองใส่อันนี้ดูเลยก็ได้ครับ
ทำให้นึกถึงตอนเด็กๆอ่ะ
นี่ครับมันก็จะเป็นแง่งของมันอยู่แล้วนะครับก็จะมีเบอร์ของมันก็ใส่เข้าได้ตามนี้เลยครับอันนี้ J ก็เข้ากับ J นะครับ ดูตัวหนังสือครับ
0A ใหญ่กับ 0A เล็กอ่ะเขาก็จะมีบอกงี้ให้
ใช่ครับ
ฝึกสมองด้วยนะฝึกความคิด
นี่ครับ
สมาธิค่ะ
work มากเลยอ่ะ
สมาธิเด็กจะได้สมาธินะคะแล้วก็
ก็จะเข้าไปลงล็อกพอดีนะครับ
แล้วอีนี่จะไปยังไงล่ะเนี่ย
เห็นไหม
<laughs> อันนั้นต้
ต้องพับขอบ
องพับข้างในก่อนนะครับ
อ๋อไปโถมาดิฉันก็ใจร้อนประกอบเลย
ใช่ไหมคุณเปรมหัวทศกัณฐ์นั่นคุณไม่ขายใช่ไหม
ไม่อันนั้นตัวใหญ่เราไม่ได้ขายนะครับ
เพราะว่าเหมือนของจริงมากเลยไม่ขายแต่มูลค่าของมันน่าจะ บอกได้ไหมคะ
อันนั้นคือโมเดล
ก็คือจริงๆจริงๆก็คือตัวเล็กเนี่ยแหละครับแต่ว่าเราขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ
เป็นโมเดลใช่ไหมคะ อ๋อ
ค่ะ
โอเค
เนี่ยอ่ะขณะที่เขาประกอบดิฉ
จะให้เห็นัว่า
นจะให้ดูตรงนี้ก่อนเขามีแม้กระทั่งโมเดลโซลาร์เซลล์ค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบไทยๆสวัสดีค่ะโดยที่แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ข้างหลัง
นี่
คุณก็จะเห็นแบบเขาตุ๊กตาขยับน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะน่ารักมากตึ้งดึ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 ง แนะนำวางหน้ารถนะคะจะมีอะไรดึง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 กวนสายตาตลอด
มันจะเคลื่อนไหวได้เองโดยที่คุณไม่ต้องไปเสียบปลั๊ก work มากเลย
นี่ อีกอันหนึ่งเป็นไอเดียน่ารักน่ารักค่ะแบบไม่ได้ใส่สั่นอะไรมากมายแต่อันนี้เนี่ยนะคะคือสามารถเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอารมณ์ได้เปลี่ยนยังไงนี่เลยค่ะ ถอดฝากล่องออกมา วันนี้ให้รู้เลยว่าวันนี้
อารมณ์ไหนอยู่
กำลัง moody หรืออะไรอยู่ให้เห็นหน้าโต๊ะกันไปนี่อย่างเงี้ย อย่างนี้เลยเนี่ยแล้วก็ถ้าเกิดกดหัวลงแขนขยับได้ตึ้ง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 
น่ารักมาก
นี่สามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ของมันก็ได้นะครับมี
น่ารักมากเลย มีเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ด้วย
ได้ครับ
นั่นเนาะวันนี้ต้องการเปลี่ยนอาวุธก็จัดไปนะคะเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนหน้าให้รู้ว่าตอนนี้กำลังรู้สึกยัง
ใช่ครับ
คุณเปรมอายุเท่าไหร่อะคะ
ไง
31ครับ
31แต่อารมณ์คุณเหมือนเด็กอายุ10 <laughs> อายุ10
เด็ก
ขวบ
ผู้ชายมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ
<laughs> แต่น่ารักเนาะ
อ่าใช่ครับ
ต่อให้โตขนาดไหนก็จะมีความเป็นเด็กยิ่งถ้าเกิดรวมกลุ่มผู้ชายด้วยกันมันเด็กเด็กค่ะจริงพูดจากสามีตัวเอง
ดูทำสิเนี่ย อ่ะใช่ไหม
ค่ะปัจจุบันนะคะยังรวมกลุ่มไลน์นะคะ นัดเล่นเกมกันอยู่เลยค่ะเกมออนไลน์ขอบคุณมาก
ครับ
อันนี้แอบเมาส์สามีออกอากาศใช่ไหม
เมาส์สามีออกอากาศค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมคะแต่เขาบอกว่าไอเดียดีเพราะว่านำความเป็นไทยที่ไม่มีใครทำคุณผู้ชมคะแล้วพอมาทำเนี่ย
ต่อใกล้เสร็จ
แล้วมันประกอบง่ายเพราะว่าเขา mark ไว้เลยว่าตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนมีหมายเลขมีอะไรหมดเลยคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ายาก
อันนี้มันต้องยุบข้างในก่อนนะครับ ต้องยุบข้างในอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมันเข้าไปข้างในแล้วก็พับ
แล้วไม่ต้องกลัวว่าเด็กๆเอาไปทำแล้วจะปวดหัวประกอบไม่เป็นแป๊บเดียวเป็นตัวแล้วค่ะแล้วก็
อย่างนี้ก็พับ
ภูมิใจด้วยนะคะคุณเปร
ดิฉันจะซื้อไปให้ลูกทำ
มบอกอีกทีคุณเปรมขายทางไหนนะ
ก็มีในเว็บไซต์ blockburi.com นะครับ
ในเว็บไซ ต์ อืมอ๋อขึ้นแล้ว
ในเว็บไซต์ก็มีหรือว่าตาม
บล็อก
ใช่ครับ
บูรี่
สุวรรณภูมิหรือร้านหนังสืออะไรนะ
ค่ะ
ร้านหนังสือนายอินสาขาสุวรรณภูมินะครับ
อ๋อ
แล้วก็ร้
ใน
เหรอ
านของศูนย์ศิลปาชีพในสุวรรณภูมิเหมือนกัน
มีหน้าดิฉันว่าดิฉันเห็นที่ไหนเห็นร้านไหนอินเนี่ยอ๋อค่ะ
แล้วก็ที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติด้วยนะครับ
อืมอุ้ยเหมาะเหมาะเหมาะ
คุณเน้นแบบแนวไทยๆนิทัศน์รัตนโกสินทร์อย่างเงี้ยที่เขาวางขายอยู่นะคะ
อืม ทีนี้ถ้าจะมีคนที่ทำร้านอยู่ต่างจังหวัดจะมาติดต่อคุณไว้รับไปขายอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
ครับได้ครับก็ถ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อได้ในทางเว็บไซต์ได้เลยครับ
อืม โอ
ใช่ใค้รที่ขายของไทยๆใครที่เป็นเกี่ยวกับแนวของการศึกษาอย่างเงี้ยนะคะควรจะมีเป็นอย่างยิ่งแต่ดิฉันแนะนำของขวัญปีใหม่ที่เป็นการ์ดสวยๆแบบที่ไม่เหมือนใครแล้วเขาสามารถใช้เวลากับการ์ดเราเพราะปกติแล้วคนเราอ่านการ์ดเนี่ยนะคะการ์ดปีใหม่เนี่ยเปิดมาปุ๊บ
ค่ะ อืม อืม
เปิดปุ๊บHappy New Year เขียนขอให้มีความสุขมากๆจบแล้วเขียนกันทุกคน
อืม
อย่างนี้ดีกว่า ได้เฮ้ยอะไรพลิกซ้ายพลิกขวายิ่งถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่นะคะที่รักความเป็นไทยอยู่แล้วท่านจะรู้สึกละเอียดอ่อนกับมันโดยที่จะนั่งใส่ใจประดิษฐ์ประดอยไม่ต้องห่วงกับเรื่อง
อืม
กับสิ่งที่เขาเรียกว่า ทำได้หรือไม่ได้มีเบอร์บอกง่ายมากเด็กๆยังทำได้เลย
อืม ดีจังเลย
ก็มันจะมีวิดีโอสอนด้วยนะครับถ้าเกิดเผื่อว่าใครไม่รู้จักครับก็ใน
ใน YouTube
โอ้
เว็บไซต์ของเรา
เลิศ
โอ้โหเก่งจังเลย
นี่ครับก็จะมี
นี่
QR code อย่างเงี้ยครับ
อืม
เนี่ยแป๊บเดียว
ก็จะยิง QR code ปุ๊บก็จะขึ้นวิดีโอเลยครับ
อ๋อคุณก็ไปดูวิธีประกอบเลยใน
มี QR code
ใช่
YouTube ตายแล้วเก๋ไก๋
ด้วย คุณ สมแล้วที่จบวิทย์คอม
ครับ
อืม
เหมาะเลยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะดูที่
อืม
คุณเปรมทำ
จะไปเบี้ยวครับ
ทีนี้คุณเปรมค่ะความตั้งใจของคุณที่คุณทำทั้งหมดออกมาเนี่ยคืออะไรคะ
เลิศ
ก็เราอยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยออกไปสู่สากลนะครับโดยรูปแบบง่ายๆครับก็คือเป็นเหมือนตัวต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สามารถสนุกกับมันได้ด้วย
อืม อืมเก่งเนาะ
ครับ
เก่งมากเก่งมาก
คือเราไม่อยากให้แบบแบบ หัวโขนอย่างเงี้ยเราต้องแบบแบบ
ความเป็นไทยหายไปใช่ไหมคะ
คือแบบต้องแบบเป็นของสูงเป็นดูชาอะไรเงี้ยครับเราอยากให้แบบ
ดูแพงกว่าคนจะจับต้องได้แพง
คนเข้าถึงได้เยอะครับ
เข้าถึงได้จริงๆและยังดูมีคุณค่า
ครับ
คือไม่ได้ดูกลายเป็นว่าดึงคุณค่าเขาลงกับกลายเป็นว่าคนเข้าถึงได้ง่าย
เสริม
ครับ
ขึ้นแล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมเป็นรากเหง้าของประเทศไทยนี่คือสิ่งที่เราภูมิใจที่คุณมาในรายการของเรานะขอบคุณ
อืม
ครับขอบคุณมาก
มากๆที่
ตายละ
ไม่หยุดยั้งนะคะในการพัฒนาความคิดแล้วก็สามารถนำสิ่งที่มองว่าจับต้องยากให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นดิฉันชอบมากชอบมากจริงๆดูสิ
อืม คุณ คุณเปรมมีอะไรบอกคุณผู้ชมนิดนึงถ้าเป็นคนรุ่นใหม่อย่างคุณแล้วอยากจะคิดอยากจะทำไอเดียสร้างสรรค์ไอเดียอะไรขึ้นมาแล้วให้มันขายได้แล้วเป็นแบบเนี้ยทำยังไง
ก็เริ่มต้นจากเราก็ต้องอาจจะมีความชอบส่วนตัวก่อนนะครับแล้วก็เราก็ศึกษาทางด้านนั้นให้เอาให้สุดครับ
อืม
เอาให้สุดเลยใช่ไหม
ก็ต้องมีความพยายาม
ท้อไหมแรกๆที่ในการทำมันต้องพังมั่งต้องอะไรมั่งอ่ะ
ด้วยครับ ก็ท้อครับตอนแรกๆนี่ขายไม่ได้เลย
อืม
แต่ว่าเราก็ มีความมุ่งมั่นครับแล้วก็ตั้งใจว่าเอ้ยของเราแบบมันแบบมันดีจริงๆนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่ไหม
นะคะต้องมั่นใจในของของตัวเองค่ะแล้วก็พัฒนาอยู่เสมอนะคะสิ่งนี้จะมีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและก็ที่สำคัญก็คือบางทีหันมองสิ่งข้างๆตัวค่ะรอบๆกายข้างๆตัวคุณอาจจะสร้างสรรค์
อืม
สิ่งที่เขาเรียกว่าไม่เหมือนใครและกลายเป็นงานหลักของเขาไปเลยก็ได้และนี่คืออาชีพของคุณเปรมที่เรานำมาเสนอกันในวันนี้ในรายการ
อืม
Good Life ของเรานะคะขอบคุณมากๆที่ทำสิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณค่ะคุณเปรมแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วช่วงหน้าเรายังมีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ